ก็ยังมีที่ภายในบริเวณวัดต้นสนเนี่ยก็ยังมีตลาดสดเรียกว่าโอท็อปพื้นที่ก็ว่าได้
อืม
แล้วมาอยู่ที่ร้านแม่บุญจง
อ่าค่ะพี่เดี๋ยวลองชิม
นะ เขามีของเยอะแยะเลยเราเด็กรุ่นใหม่จะไม่เคยเห็น
บอระเพ็ด ไอเนี้ยขมขมขมมาเลยอะอะไรเนี่ย
มะระขี้นกแล้วนี่
อันนี้มะระขี้นกค่ะ
ใครบอกบอระเพ็ดกินไม่ได้เนี่ยบอระเพ็ดหวาน
ลองชิมดูค่ะลอง
ลองชิมดูเลย
หวานจริงเหรอคะ
หวานจริง
ค่ะ
แม่ค้าเขาหวานเขาบอกว่าหวานนะ ชิมดู
จริงค่ะ
อ่าอร่อยไหม เหนียว
เส้นของมัน
เหนียวนิดนึง
มันจะมีเส้นของบอระ
เส้นใยไฟเบอร์คิดอะไรมากเออเคี้ยวไป
อร่อยอะ
คือมันทำอย่างนี้ไม่ได้ไงต้องดึง <laughs> ไม่สามารถจะไปช่วยได้ <laughs> นะ อร่อยไหม รสชาติใช้ได้นะนี่เป็น
จะขมปลายๆนิด
นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาทำกันนะเนี่ยใครจะไปรู้เนี่ยเขียวไข่กาเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักนะครับยังมีของอีกหลายหลายอย่างที่แปลกๆที่คนไม่ค่อยรู้นะมาที่นี่นี่ครับของแปลกๆใหม่ๆที่ตลาดวัดต้นสนแห่งนี้แหละนะ
อืม
อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อย
แหมเห็นผลไม้แล้วตอนนี้พี่หิวแล้วอ่ะ
หิว
เดี๋ยวไปทานข้าวกันดีกว่านะ
เอานี้ไปทานด้วย
ไป ไปด้วยแล้วเดี๋ยวไปทานที่ร้านอาหารที่มีขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทองครับผมจะเป็นที่ไหนนั้นต้องคอยติดตามนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอ่ะไปเลยดีกว่านะ
ค่ะ
ไปเลยครับ
เพราะชีวิตคือการก้าวเดิน ขอจงลุกยืนฟันฝ่า ไปพร้อมกับพวกเราพอดาวดวงนั้นมาจงฝ่าต่อไปให้ได้
ไม่มีท้อขอจงอดทน เพราะฝันนั้นอยู่ไม่ไกล สะพานที่ใช้เดินพาฝันสู่เส้น
ครับท่านผู้ชมที่หลังจากเรามาจากวัดต้นสนแล้วเนี่ยตอนนี้
วัดต้นสนค่ะพี่
เราก็เดินทางจากวัดต้นสนเนี่ยมาทางฝั่งเข้าไปจังหวัด
เดี๋ยวจะไปลพบุรีใช
ลพบุรี ไปทางฝั่งอำเภอท่าเรือนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้
่ ระหว่างทาง
ระหว่างทางเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเจอ
หิว
ร้านอาหารอยู่ที่อำเภอมหาราชในเขตของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะพี่
ห่างจากอำเภอเมืองอ่างทองเนี่ยไม่ไกล
ใช่แป๊บเดียวเองขับรถมา
ประมาณเกือบสามกิโลประมาณนี้นะ
ใช่แล้ว
ฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะเจอร้านครัวทองแดงร้านนี้เป็นร้านอาหาร
เห็นบอกว่ามีอะไร
โอ้โหเด็ดมากบอกได้เลยว่าเป็นปลาช่อนเผาที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลย
มีอะไรเด็ดคะ เห็นบอกว่าอิ่มท้องแล้วก็
ครับ นี่ผมทานมาสิบกว่าปีแล้วร้านนี้นะเด็ดมากอร่อยมากและที่สำคัญคือถูกที่สุดอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลย
ใช่ไหม ด้วยเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้ต้องหาของอร่อยทาน
ถูกต้องอยากจะรู้ว่ามีอะไรเด็ดๆถูกต้องเลยข้างใน
นะคะข้างใน
รออยู่เชิญเลยครับ
ไปด้วยกันเลยค่ะ
สุขได้ทุกวันแค่เราเดินไปด้วยกัน
กับเดจโนวา
อย่ามัวปิดตาก้าวเดิน โดยไม่รู้ว่าจะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับคุณปุ๊กนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของร้านด้วยนะแล้วก็อาหารอร่อยๆอย่างเงี้ยแน่นอนเลยที่ร้านครัวทองแดงเนี่ยมีอะไรที่เป็นจุดเด่นและก็เด็ดที่สุดเลย มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ปลาเผาค่ะปลาช่อนนาเผาค่ะ
ปลาช่อนอ่าปลาช่อนนาเผา
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็อะไรอีกคะ
อ่าก็เป็นฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนค่ะแล้วก็
อ่า
ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน
ทอดมันปลากาย
ครับ นี่ชื่อดังมากเลยคือไม่ว่ามาโต๊ะไหนเนี่ยเวลาท่านผู้ชมมาสังเกตเดี๋ยวร้านเขาจะสั่งแล้วปลาช่อนนาเผา
ค่ะ
จะต้องมีใช่ไหมคะทุกโต๊ะต้องมี
เผาอบที่นี่อบฟางอบฟางไม่เหมือนที่อื่นนะครับอันนี้ผมยืนยันได้เลยว่าตัวของผมเองเนี่ยทานจากร้านนี้ตั้งแต่อยู่ร้านเดิมของมุมเนี่ย ตั้งแต่เขาเพิ่งตั้งร้านใหม่ๆมาไม่กี่วัน
อืม
นะสิบกว่าปีได้แล้วมั้งนะสิบกว่าปีแล้วจะถึงถึงที่นี่
ค่ะ บอกจากร้านเล็กๆอะค่ะพี่
จากร้านเล็กๆจนกลายเป็นร้านที่มีบริเวณกว้างขวางขนาดใหญ่โตอลังการขนาดนี้นะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
นี่แหละก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่าอร่อยจริงๆอาหารอร่อยอย่างนี้เดี๋ยวเราทานดีกว่านะ
พอเห็นแล้วหิวมาก เดี๋ยวต้องชิมแต่ว่าก่อนที่จะชิมนี่น้องก็มีผลิตภัณฑ์จาก Nature Nova มามอบให้กับทางร้าน
เป็น ของที่ระลึกอ่าครับ
อ่าก็มี Star Bite นะคะเป็นน้ำยาล้างจานแล้วก็มีชุดสุขภาพก็คือชุดอาบน้ำนะคะมีโลชั่นมีสบู่ มีแป้งให้เราใช้ดูนะคะสวยงามมากเลยเหมาะกับผู้รับพอดีเลย
มุ่งไปสู่จุดหมายด้วยใจที่เป็นหนึ่งแม้พายุ
เอ้ยอิ่มจังเลยอิ่มท้อง
ใช่ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยพี่มิ
ใช่ไหมบอกแล้วร้านร้านนี้เนี่ยมีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดอ่างทองเลยก็ว่าได้ขนาดช่วงเย็นๆนะ
ค่ะ
ถึงขนาดต้องเข้าแถว
เขาแถวกินกันเลยใช่ไหม
แต่ไม่มีบัตรคิวนะต้องรอนี่ขนาดเยอะแล้วนะโต๊ะก็เยอะแล้วก็ยังไม่พอด้วย
เนาะ
นอกจากอร่อยแล้วเนี่ยบรรยากาศก็ดีนะครับลมแรงบรรยากาศดีธรรมชาติแล้วก็
ใช่ลม ลมดีมากเลย
ราคาถูกมากๆนิดเดียวเท่านั้นเอง
มากใช่ขอบอกถูกมากๆอาหารอร่อย
นะตะกี้เราทานไปเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหมไม่ถึงพันเอง
นะวันนี้
ถูกมากแล้วคนก็ซื้อกลับกันเยอะแยะเลย
วันนี้ได้เที่ยวไหว้พระได้กินอิ่มคุ้มมากเลย
ครับผม นั่นแหละนะนี่แหละสไตล์ของเรา
แต่ว่า เวลาหมดแล้ว
เวลาหมดลงแล้วท่านผู้ชมนะ
ต้องลาท่านผู้ชมทางบ้านไปอีกแล้วล่ะ
ครับส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องคอยติดตามให้ดีเราจะพาไปเที่ยวที่แปลกๆที่คุณไม่เคยไปครับ
ไปด้วยกัน กับ
โอ้โห
เป็นไง
รู้สึกว่าท้องร้องขึ้นมาเลยทีเดียว
อยากอร่อยมากเลยขอบอกอืม
อร่อยเลยครับโอ้อาหารน่าทานมากเลยนะ
สั่งมาสองตัวแล้วเต็มโต๊ะเลยทีมงานด้วย
อือหื อ นั่งดูไปก็เช็ดน้ำลายไปนะครับหิวในช่วงนี้กันพอดีเลยช่วงเย็นนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ดูแล้วคงรู้แล้วนะครับว่าร้านอาหารครัวทองแดงอยู่จังหวัดอะไร
ใช่ นะ หิวกันไป มื้อค่ำ ใช่แล้วยาวมากเลยชื่อยาวมากเลย
นะครับรู้ยังรู้ยัง ชื่อยาวนะ
ไม่บอกหรอกชื่อยาวมากเลย
ครับผม อ่ะก็ทราบแล้วนะครับพิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์หนึ่งจังหวัดอ่างทองพิมพ์สองจังหวัดอยุธยาพระนครศรีอยุธยานั่นเอง
ใช่ พระพระนครศรีอยุธยานี่
อ่าส่งมาสี่ห้าสามห้าแปดแปดห้ากาแฟเซเลเน่รออยู่เจ็ดรางวัลด้วยกันนะครับนะ
ใช่ไหมคะ วัดสวยจัง
ว่าสวยจังน่าไปมากครับ
ใช่วัดสวยไปดูหัวใจพระค่ะใครที่ยังไม่เคยเห็น
นะครับ ดีนะดีเอาละครับแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วพี่น้อง
นะ
ติดค้างคุณผู้ชมเรื่องอะไรไหมครับ
คะ สัปดาห์ที่แล้วเหรอเอ๊ะค้างอะไร
นะอย่าลืมครับอย่าลืมค้างไว้
ค้างอะไร
อาจารย์ท่านหนึ่งที่บอกว่าจะนำมา
อ๋อ
นำมาฝากกัน
ใช่แล้วใช่แล้วเป็นโหราศาสตร์แบบมอญใช่ไหมอาจารย์ชนะนพแต่ว่าอาจารย์ไม่ว่าง
นะครับ อืมครับ อ่า
อ่าแต่ว่าอาจารย์ก็มีเรียกว่าสีที่เป็นมงคลมาฝาก
ครับก็คือสีเสื้อผ้าที่จะใส่ใช่ไหมครับ
สีเสื้อผ้าที่เราจะใส่เรียกว่าใส่ยังไงให้ประสบความสำเร็จ
อ๋อครับ
ใส่ยังไงให้มีโชคมีลาภนะ
ครับก็คือในวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับจะใส่เสื้อสีอะไรดีครับที่จะประสบความสำเร็จ
ใช่แล้ว อยากประสบความสำเร็จต้องใส่สีครีมหรือสีเทา
สีครีม อ๋อครีมกระเทานะครับ
ใช่อยากมีโชคลาภ
ครับ
ต้องใส่สีชมพูคือสีนี้
ใส่สีชมพูสีนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะน้อง
งั้นพรุ่งนี้เกิดวันอะไรก็ได้ประสบความสำเร็จสีครีมสีเทา
อือหือ ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็โชคลาภนี่ก็สีชมพูนะครับเอาล่ะ
อือหือ ใช่แล้วนี่ก็คืออาจารย์ฝากมาเป็นน้ำจิ้มแต่ถ้าอยากเอ่อได้อาจารย์ตัวเป็นๆก็ต้องส่ง
ครับ ต้องรอ
เอส เอ็ม เอส เข้ามา
อ๋อนะ
อ่าใครอยากเห็นอาจารย์ตัวเป็นๆก็ส่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวยังไงจะเชิญตัวเป็นๆมา
ครับผม
นั่งพูดคุยกับเรา
เอานะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะครับในช่วงของปั้นฝันรออยู่นะครับมีเรื่องราวดีๆนะ
ดีไหมคะ อืม ใช่แล้วงั้น
อดใจรอสักครู่แล้วกันตอนนี้
ช่วงนี้ก็พักสักครู่แล้วกันค่ะ
ครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
ชีวิตคือการก้าวเดิน
เส้นทางสู่ฝัน ก้าวเดินไปด้วยกันกับบริษัทเนเจอร์โนวา
พร้อมกับพวกเราพ่อดาวดวงนั้นมา
สมัครเป็นสมาชิกเนเจอร์โนวาวันนี้เพียง หนึ่งร้อย บาท
ต่อไป
รับสบู่สมุนไพรเนเจอร์เฮิร์บมูลค่า
ไม่มีท้อขอจงอดทน
แปดสิบห้าบาทฟรี นอกจากนั้นยังรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย
เพราะฝันนั้นอยู่ไม่ไกล
สนใจติดต่อ
สะพานที่ใช้เดินพาฝันสู่เส้นชัย
ศูนย์สอง ห้าสามศูนย์สี่เก้าศูนย์ศูนย์
ก็คือแรงใจอย่างเดียว
โทรมาหาเรานะคะ
มุ่งไปสู่จุดหมายด้วยใจที่เป็นหนึ่ง
มุ่งไปสู่จุดหมาย ด้วยใจที่เป็น แม่พยพยมแรง
เอาละครับกลับมาช่วงนี้ช่วงที่สองช่วงปั้นฝันกับครอบครัวเนเจอร์โนวาของเรานะครับช่วงนี้
อ่า ใช่แล้วค่ะ นะช่วงนี้ พลาดไม่ได้เหมือนกัน
พลาดไม่ได้เลยนะครับหลายท่านนะครับก็อาจจะสงสัยอย่างท่านนี้บอกว่าสนใจอยากจะสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง
นะคะ อืม อ่าก็ไม่แพงสมัครสมาชิกเพียงหนึ่งร้อยบาทนะคะก็สามารถเป็นครอบครัวโนวาเราได้ละ
ครับ ร้อยเดียว ถูกต้องเลยนะครับผมแล้วก็สมัครตอนนี้
นะคะแล้วก็ใช้ เรียกว่าเออ
นี่ไง
อ่ะสบู่ใช่
รับไปด้วยสบู่ด้วยนะครับสบู่สมุนไพร
นะคะ นี่เลย
เนเจอร์เฮิร์บนะครับ
นะ
หนึ่งก้อนไปเลยนะรับไปเลย
แล้วก็ใช้สิทธิ์สมาชิกซื้อการเซ็นโก
โอ้โหนะฮะนี่
ในราคาสมาชิก หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
รับกาแฟเซเรเน่หนึ่งกล่องฟรี
กล่องหนึ่ง
เป็นไง
คุ้มค่ามาก
คุ้มค่านะซื้อสองกล่องรับกาแฟเซเรเน่สองกล่อง
โอ้โหคุ้มค่ายิ่งขึ้นไปอีก
นะจัดกันไป
double ไปเลย
แล้วถ้าเป็นครอบครัวอย่างน้องก้าแล้วเนี่ยไปแนะนำสมาชิกต่อ
นะครับ ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เขาบอกว่าอ่ะต่อไปเรื่อยแนะนำซื้อการเซนโก
นะครับ อืม
หนึ่งกล่องได้ gift voucher อีก
ก็ โอ้โหร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนึ่งร้อยบาทอ่าแนะนำมาอีกคนนึงสองคน
อีกคนนึง
ซื้อการเซนโกเหมือนกัน
สองคน ครับ
ได้ไปอีกหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ได้
หนึ่งร้อยบาทแล้วก็
gift voucher เพิ่มอีกร้อยหนึ่งเป็น
สามร้อย
สามร้อยบาทนะรับกันไปขำๆนะ
สามร้อยบาทนะครับโอ้โหเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ใครอยากรู้ว่าแผนการตลาดเป็นอย่างไรอยู่แล้วจะมั่นคงหรือเปล่า
ค่ะ ใช่จะได้ตังค์จริงหรือเปล่า
นะ
นะต้องไป
เราต้องไปดูไปดู วี ที อาร์ นี้กันนะครับ ในเรื่องของแผนการตลาดครับ
อือหือ นะคะ
ไปเลยครับ
ผมไพฑูรย์บุญเกิด
ค่ะ
ผู้จัดการเครือข่ายและฝึกอบรมบริษัทเนเจอร์โนวา ก็คงจะมาคุยกันในเรื่องของแผนการตลาดนะครับหรือแผนการจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิกนะครับแผนของธุรกิจขายตรงหลักๆก็จะมีแผนที่เขาเรียกว่า Unilevel นะครับ Stand Step แล้วก็ Binary นะครับที่เราใช้ผสมผสานกันสามแผนตรงนี้นะครับส่วนมากของบริษัทเนเจอร์โนวาก็นำ จุดเด่นของแผนนะครับมารวมกัน ได้ชื่อว่าซูเปอร์โนวาครับมีข้อเด่นก็คือ เริ่มต้นทำง่ายตำแหน่งขึ้นเร็วแล้วก็ บริษัทเนเจอร์โนวาไม่บังคับในเรื่องของการรักษายอด รายได้สามารถจะสร้างได้นะครับโดยไม่มีขีดจำกัด แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของตำแหน่ง อันนี้ก็เป็นในส่วนของ จุดเด่นของแผนซูเปอร์โนวานะครับ ส่วนในเรื่องของรายได้ก็จะมาจากเรื่องของการซื้อการขาย ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับจากการซื้อขายสินค้า